พระจันทร์สีผ่องนวล สาดแสงอาบป่าด้วยความอ่อนหวาน ลมเย็นพัดพลูพลิ้ว เสียงใบไม้กระทบกันเบาๆ คล้ายเสียงคนกระซิบกระซาบอย่างมีความสุข ภูเขาสูงสลับเกยซ้อนๆกันไปสุดสายตา ยามค่ำคืนใต้แสงจันทร์อย่างนี้ ภูเขาที่ดูทะมึนแข็งๆยามกลางวัน กลับดูอ่อนโยนในยามกลางคืน บนเนินต่ำตีนเขา กระท่อมหลังหนึ่งตะคุ่มกลืนอยู่ท่ามกลางแมกไม้ แสงตะเกียงวอมแวมคล้ายตัวหิ่งห้อยตัวใหญ่ ที่แต้มป่าให้มีแสงวับวาม ยังไม่นอนอีกหรือ เสียงผู้หญิงดังมาจากพื้นฟากด้านในกระท่อม เธอมองดูสามี ที่นั่งพิงเสากระท่อมอยู่ลางๆ ยังไม่ง่วงเลย เธอนอนเถอะ เขาบอกเบาๆ ลูกหลับแล้วหรือ อืม หลับเป็นตายเลยล่ะ เธอเอื้อมมือแตะหน้าผากลูกแผ่วๆ คงจะเพลีย เพิ่งจะเริ่มหัดเดินป่าครั้งแรกก็เป็นแบบนั้นแหละ <laughs> เขาพูดพลางหัวเราะเบาๆ ลูกยังเล็ก พี่ห้ามพาเข้าป่าอีกเชียวนะ เธอมองหน้าลูกที่กำลังหลับไหลด้วยสีหน้าเป็นห่วง อยู่ป่าก็ต้องรู้จักป่าให้มากไว้ เขาทอดสายตามองป่าอันมืดมิด ถ้าห้ามพาลูกเข้าป่า ก็เท่ากับว่าเธอกำลังจะเลี้ยงลูกให้เป็นง่อยอยู่นะ ฉันห่วงนะ ถ้าลูกเป็นอะไรฉันตายแน่ๆ มันจะเป็นอะไร สามีตวัดเสียงสูง เธอก็ดีแต่โอแต่อุ้ม อ้าว เมียของเขาลุกขึ้นจากที่นอน ฉันอุ้มท้องของฉันมานะ กว่าจะออกมาได้ก็ปวดแทบตาย เธอไม่มีวันรู้หรอกว่าปวดยังไง ก็ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนี่ <laughs> เขาหัวเราะดังขึ้น รอให้เขาตกก่อนเถอะ ค่อยพาเข้าป่าลึกๆ ฉันตายก่อนพอดี ชอบพูดเป็นลาง โบราณเขาถือนะ หรือเธอจะอยู่ค้ำโลก เฮ้อ ถึงจะต้องตาย เขาก็ห้ามพูดอยู่ดีนั่นแหละ ไม่เป็นมงคล เมียเขาเดินออกมา พื้นฟากไม้ไผ่ลั่นออดแอด เธอนั่งลงข้างๆเขา ฉันห่วงลูกจริงๆเลย ป่ามีแต่อันตราย สามีหันไปมองหน้า ยิ้มอบอุ่นให้เมีย เธอลืมไปแล้วมั้ง ว่าพ่อฉันเป็นพราน พ่อเธอก็เป็นพราน อยู่ป่ากลัวป่าแล้วจะอยู่ทำไม ไม่รู้สิ เมื่อก่อนไม่เคยกลัวเลย แต่พอมีลูกก็กลัวลูกจะเป็นอะไร จะเป็นอะไร มันก็เป็นลูกพรานนะสิ ลูกพรานป่าเหมือนเธอ เหมือนฉัน ฉันสงสารลูก น้ำเสียงของเธอเหงาๆด้วยความห่วงใย เสียงหมาป่าหอนมาแต่ไกลๆ เธอหันมองหน้าสามี พ่อเคยบอกว่า หมาป่านี่ถ้ารวมฝูงกันแล้ว เสือยังเผ่นเลยจริงไหม จริง สามีมองไปที่ปืนแก๊ปข้างฝากระท่อม ฉันเคยนั่งห้างกับพ่อ และเคยเห็นหมาป่าผอมโซฝูงหนึ่ง รุมฆ่าเสือเป็นอาหาร มันแทะแป๊บเดียวเหลือแต่ซี่โครง เฮ้ย เมียของเขาขนลุก ฉันห่วงลูกฉัน เอาอีกแล้ว สามีเอื้อมไปจับศีรษะของเมียโยกไปมาเบาๆ ทำไมมากลัวเอาตอนจะแก่ ตัวฉันไม่กลัวหรอก แต่ฉันห่วงลูก นี่ไง เพราะห่วงนี่แหละ ฉันจึงฝึกลูกของฉันแต่เล็ก มันจะได้เข้มแข็ง เขาทอดสายตาออกไปข้างนอก แสงจันทร์อ่อนหวาน ทำให้เขารู้สึกเป็นสุขและปลอดโปร่งใจ เธอรู้ไหม เขาเอ่ยเบาๆ ลูกเสือนั้นเกิดได้ไม่กี่วัน แม่มันก็หัดให้หาอาหาร ฝึกให้ล่าเหยื่อเล็กๆ โดยมันทำให้ดูเป็นตัวอย่าง พอลูกเข้มแข็ง มันก็ปล่อยลูกไปสู่โลกในป่า ฉันจะเอาอย่างเสือ ลูกเราจะได้เข้มแข็งเหมือนเสือ เป็นเจ้าป่าอย่างเสือ น้ำเสียงของเขามุ่งมั่น เมียของเขานิ่งเงียบ มองทิวเขาเบื้องหน้า เธอรู้สึกเห็นคล้อยกับสามี ชีวิตของคนในป่า ต้องอยู่อย่างผู้เข้มแข็งเท่านั้น จึงจะสู้กับภัยต่างๆได้ ภัยแรกดูเหมือนจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ภัยต่อมาคือภัยจากสัตว์ร้ายนานา ที่อาจจะต้องเผชิญหน้ากันไม่วันใดก็วันหนึ่ง ถ้าว่องไวกว่าจะเอาชนะสัตว์ร้ายได้ แต่ถ้าเพลี่ยงพล้ำก็หมายถึงว่าสัตว์ร้ายเป็นผู้ชนะ พ่อของเธอพร่ำสอนเสมอ ว่าอยู่ป่าอย่าไว้ใจป่า ป่ามีอาถรรพ์ของป่า ที่ใครๆก็คิดไม่ถึงเสมอ พ่อของเธอบอกว่าป่ามีอำนาจแฝงเร้น ผีเจ้าป่าเจ้าเขาไม่ใช่คำพูดเลื่อนลอย ถึงแม้จะพิสูจน์ไม่ได้ แต่ใครเล่าจะกล้าปฏิเสธว่าป่าไม่มีอาถรรพ์ ลูกอยู่ป่า ลูกต้องเข้มแข็ง ถ้าอ่อนแอเมื่อใด เอ็งจะแพ้ภัยป่า เพราะถึงเอ็งไม่ล่าเขา เขาก็ต้องล่าเอ็งเข้าสักวัน พ่อของเธอเคยสอน เมื่อตอนหัดให้เธอยิงปืนแก๊ปนัดแรก จริงสิ สามีของเธอคิดถูกแล้ว ที่จะต้องสอนลูกให้รู้จักป่าเสียแต่ยังเล็ก ถ้าขืนไปสอนตอนโต ลูกอาจจะไม่รู้จักป่าดีพอ เมื่อไม่รู้จักป่าดีพอก็อาจประมาทป่า และพ่ายแพ้ป่าไปในที่สุด ฉันเห็นด้วยกับเธอ จู่ๆเธอก็พูดออกมาลอยๆ เห็นอะไร <laughs> สามีหัวเราะขบขัน นั่งนั่งอยู่ก็บอกว่าเห็นด้วย <laughs> เขายังหัวเราะอยู่ <laughs> เธอหัวเราะบ้าง ฉันนึกถึงที่พ่อสอนฉันเรื่องป่า ฉันก็เลยคิดได้ ว่าฉันไม่ห่วงลูกอีกแล้ว ที่เธอจะหัดให้เขารู้จักป่า ฉันเชื่อเธอ ในตาของเธอวาวามอยู่ใต้แสงตะเกียงริบหรี่ สามีของเธอสูดลมหายใจเข้าปอด ด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจ ที่เขาเป็นคล้ายๆวีรบุรุษป่า ที่ลูกเมียพากันเทิดทูน ฉันจะคุ้มครองเธอและลูก ทั้งชาตินี้และชาติหน้า เขาพูดมาจากความรู้สึกเบื้องลึกของหัวใจ ก่อนจะดับตะเกียง และเอนกายลงบนพื้นฟากไม้ไผ่ข้างเมียและลูก ท่ามกลางเสียงจันอ่อนหวาน และเสียงแมลงนักเพลง ที่พากันประสานเสียงขับขานเพลงไพร น้ำในลำธารใสแจ๋ว จนเห็นกรวดกลมเล็กๆเบื้องล่าง เสียงน้ำกระทบรากไม้หนา ที่ยื่นฝังลงไปในลำธาร บางช่วงกระทบโขดหินดังกระซิกกระซิก ตะวันสายโด่งแล้ว แต่ป่ายังร่มครึ้มอยู่ โทนยังหลับด้วยความเหนื่อยเปลี้ยอยู่ในกระท่อม ลานหน้ากระท่อม แม่ของเด็กชายซนฟืนหุงข้าวอยู่ควันขโมง ส่วนพ่อของเขา นั่งเลื่อยไม้แผ่นเล็กๆอยู่โคนมะค่าใหญ่ริมลำธาร เสียงเลื่อยดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แม่ เสียงลูกชายเรียกอยู่เบื้องล่าง อ้าว ตื่นแล้วหรือ เธอมองหน้าเพลียๆของลูกชาย แล้วความรู้สึกห่วงใยก็คืนมาอีก พ่อพาไปถึงไหน นู่นละแม่ ไกลลิบเลย พ่อบอกอยู่ป่าต้องหัดเดินป่า เธอลอบถอนหายใจไม่ให้ลูกชายรู้ พ่อสอนอะไรไปบ้างแล้ว พ่อบอกว่า ต้นไม้ต้นนั้น เขาเรียกว่าต้นสมอไทย ลูกสมอเก็บไปคั้นไปแช่ เอามาย้อมผ้าฝ้ายเป็นสีเขียวขี้ม้าได้ เด็กชายตอบ พลางชี้ไม้ชี้มือไปยังต้นสมอ ที่ขึ้นอยู่ไม่ห่างจากกระท่อมมากนัก พอเดินไปอีก พ่อก็บอกอีก นั่นต้นเพกา เปลือกของมันเอาไปผสมกับพืชอื่นๆ จะย้อมผ้าเป็นสีน้ำตาล เด็กชายเล่าให้แม่ฟัง ด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นในตาเป็นประกาย เธอจำได้ ว่าพ่อจะพร่ำบอกอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเธอจำขึ้นใจ นั่นต้นอะไร พ่อเคยทดสอบ มะค่า นี่ล่ะ เพกาไงพ่อ ใช้ทำอะไร เปลือกเอาไปย้อมผ้า <laughs> พ่อของเธอหัวเราะลั่นป่า เอ็งเก่งโว้ยนางสมใจ สมใจพ่อจริงๆ <laughs> คิดมาถึงตรงนี้แล้ว เธอก็หัวเราะออกมาคนเดียว ลูกชายทำหน้าสงสัย แม่ขำอะไร เปล่าเปล่า แม่คิดถึงตาเอง ไปล้างหน้าล้างตาเถอะไป เธอบอกลูกชาย ทนวิ่งตื้อไปที่ลำธาร เธอมองลูกชายจนลับสายตา แล้วเหลียวมองไปยังเสียงเลื่อย ที่ยังคงดังอยู่อย่างสม่ำเสมอ สองคนผัวเมียไม่เคยเข้ารับการศึกษาในระบบโรงเรียนเลย แต่ที่ดำรงชีวิตอยู่ได้ ก็เพราะมีพ่อแม่เป็นครู มีปู่ย่าตายาย เป็นเจ้าของหลักสูตรที่สั่งสมถ่ายทอดกันมา สามีของเธอกำลังจะสอนหลักสูตรนอกตำราให้ลูกเธอแล้ว เอิบเอิบเอิบ เสียงเก้งร้องแว่วมาจากป่าลึก โทนเงยหน้าจากลำธาร พยายามนึกว่าเป็นเสียงอะไร กวาง เก้ง กวาง พ่อบอกว่าเสียงอะไรนะ เขาครุ่นคิด เสียงเลื่อยหยุดลง พ่อของเขามองมาที่ลูกชาย โทน นั่นเสียงอะไร กวาง เก้ง ลูกชายตอบออกไปสองอย่าง เป๊บเป๊บ เป๊บเป๊บ มีเสียงร้องดังมาอีก กวาง ลูกชายนึกได้ เมื่อกี้เป็นเสียงเก้งใช่ไหมพ่อ เออ เอิบเก้ง เป๊บกวาง โทนท่องอยู่ในใจ แล้วเดินไปหาพ่อ เขาดูไม้กระดานแผ่นบางๆที่พ่อเลื่อยออกมาเป็นแผ่นสั้นๆพ่อจะทำอะไร เรื่องสนุก เป็นไงพ่อ เดี๋ยวก็รู้ พ่อมีแต่เรื่องสนุกอยู่เรื่อย เอา คนอยู่ป่า ถ้าไม่มีเรื่องสนุกตื่นเต้นก็ต้องไปอยู่ในเมือง เมืองเป็นไงพ่อ เมืองก็มีตึกมีรถมีคนเยอะแยะ ทำไมพ่อไม่อยู่เมือง พ่อชอบอยู่ป่า ทำไมพ่อชอบอยู่ป่า อยู่ป่าสนุก สนุกยังไง เดี๋ยวเองก็รู้ พ่อว่าแล้วหยิบไม้ที่เลื่อยเป็นชิ้นๆมาต่อกัน ให้ผมช่วยตอก ลูกชายหยิบค้อน เอ็งยังเด็กดูพ่อไปก่อน พ่อว่าแล้วหยิบค้อนมาถือด้วยความทะมัดทะแมง สองคนพ่อลูกช่วยกันตอกตะปูปกเป๊กลั่นป่า เป็นกล่องสี่เหลี่ยมกว้างรวมสามสิบเซนติเมตร และยาวราวห้าสิบเซนติเมตร ฝาด้านบนพ่อของโทนทำเป็นรางเลื่อนชักเปิดได้ ด้านข้างเจาะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสองช่อง ด้านหน้าเจาะเป็นรูกลมๆสองรูโตๆ นู่นหยิบไม้กลมๆนั่นมา พ่อของโทนชี้ไปที่ไม้กลมซี่เล็กๆเอาใส่ตรงรูเป็นแถวๆตรงช่องสี่เหลี่ยมนั่น โทนจับไม้สอดไปทีละอันชั่วครู่ก็แล้วเสร็จ เหมือนลูกกรงเลยพ่อ ก็ลูกกรงนะสิ <laughs> นั่นรูอะไรแล้วพ่อ เขาเรียกประตูกล เป็นไงหรือ ลูกชายกระเถิบเข้าไปไกล พ่อของโทนชักไม้เลื่อนด้านบนออก โทนชะโงกลงไปดูเขาเห็นข้างในแบ่งเป็นสองตอน ตรงรูกลมนั้นมีไม้แผ่นกลมบางกระดกปิดได้ทีละรู แต่ต้องมีตัวอะไรเข้าไปเหยียบไม้กระดกนั้น ส่วนตอนที่สองก็เป็นช่อง คล้ายงาข้องใส่ปลา ที่สัตว์วิ่งเข้าไปแล้วจะออกไม่ได้ โทนรู้ว่ามันจะต้องเป็นกับดักสัตว์อะไรสักอย่าง แต่เขาไม่รู้ว่ามันใช้ดักอะไร เขาเงยหน้าขึ้น ก็เห็นเหงื่อของพ่อซึมชื้นไปทุกส่วน เขายิ้มให้พ่ออย่างชื่นชม พ่อเองก็ยิ้มให้โทนอย่างอบอุ่น พอโทนอ้าปากจะถามในสิ่งที่เขาอยากรู้ เสียงแม่ก็ดังมาจากกระท่อม วูสองพ่อลูกมากินข้าวกันก่อนเร็ว